สวัสดีครับพบกันที่ช่อง TDEDCLUB ยินเช่นเคยวันนี้จะพาทำรายการวิเคราะห์บอลลาลีกา สเปนคู่ระหว่างลาส พัลมาสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมราชันชุดขาวเรอัล มาดริดเลดคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างมาดริดเป็นฝ่ายต่อราคามาที่ลูกครึ่งขาวจะลงสนามกันที่เวลา 2:30 ของค่ำคืนนี้เตะกันที่สนามเอสตาดิโอเดการกานาเรียสถานในเกมนี้ลาส พัลมาสเตรียมเปิดสนามเอสตาดิโอเดการกานาเรียต้อนรับการมาเยือนของทีมเรอัล มาดริดโดยเจ้าบ้านลาส พัลมาสของเทรนเนอร์หลุยส์กาลิออนพ่ายแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่พวกเขานั้นบุกไปแพ้ให้กับเลกาเนสซึ่งก่อนหน้านั้นทำผลงานได้น่าพอใจและไม่แพ้มาแล้วถึงเกม 4 เกมติดต่อกันและไม่แพ้มาแล้วถึง 4 เกมติดต่อกันนับตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องอย่างไรก็ตามเกมนี้เจองานช้างอย่างเรอัล มาดริดดีกรีทีมแชมป์เก่าซึ่งพวกเขานั้นประเดิมชัยชนะนัดแรกได้แล้วในเกมล่าสุดเหนือบายาโดลิดในบ้านของตัวเองซึ่งก็ทำให้พวกเขานั้นยังไม่แพ้ใครมาแล้วเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันแล้วและเป็นการชนะมาได้ถึง 3 เกมอีกด้วยดูแลเกมนี้เรอัล มาดริดเหนือกว่าชัดเจนและมีสไตล์การเล่นที่หลากหลายโดยเฉพาะแนวรุกแม้การจัดทัพจะมีปัญหาบ้างแต่ทรัพยากรหรือขุมกำลังที่มีอยู่ก็ถือว่าทดแทนกันได้แบบหายห่วงแม้เสียเปรียบเล็กน้อยจากการเล่นนอกรังแต่จุดนี้นักเตะชุดขาวรับมือของความกดดันได้ดีอยู่แล้วแถมกำลังมั่นใจอีกด้วยจึงยากที่เจ้าถิ่นนั้นจะต้านลำบากและน่าจะมีดีพอที่จะชนะแบบยิงขาดได้เกมนี้เทใจไปบอลต่อราชันชุดขาวเก็บแต้มเกมนี้เห็นคนเลือกเชียร์เรอัล มาดริดเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ปังๆทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่องทีเด็ดข่าวของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ